สวัสดีครับ ผม MashiroMaple นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่น Nirriti Ruin ระดับ Nice Cream นะครับ หรือด่านฟาร์มเจดฟาร์มเซนนั่นเอง ว่า จะเล่นยังไงให้ไวที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะจัด tier list ของที่ไวที่สุดเลยนะครับ อันดับที่1นะครับ ที่จบด่านไวที่สุดนะครับ จะเป็น สถานะ burn นะครับ หรือ ไฟนั่นเอง แต่ว่าต้องเลือกคอลเลคชันให้ได้ 4 อันนะครับ คอลเลคชันในเกม ต้นเกมนะครับ จะเป็น0/4ต้องเลือกให้ได้ 4 อันก่อนนะ แล้วก็มันจะต้องการของสีม่วงอันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Diffuse Flame Blade อันนี้นั่นเอง หลังจากเรา Diffuse แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราตีมอน จะเป็น damage ไฟที่แรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา dodge เอาน้ำชนนะครับ ได้จากคอลเลคชัน ครบ 4 นะครับ เอาน้ำชน ก็จะเห็นเลือดวอตที่มันลดลงเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีเซตไฟเนี่ย ด่านจะจบอยู่ที่ประมาณ 7-8 นาทีนะ หรืออาจจะมี 10 นาทีเลยนะครับ แล้วแต่ สถานการณ์ด่านที่ได้นะครับ เซตนี้นะครับ จะเป็นเซตที่ จบวอตเร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับ ในหมวดของโซโล่นะครับ ใน trio นะครับ ผมจะแนะนำอีก 2 อย่างต่อจากนี้นะครับ อันดับที่ 2 ที่จะจบไวที่สุดก็คือ หยินหยางนะครับหยินหยางอันนี้ถ้าเกิดใครมาเล่น patch 2.0 นะครับ จะเป็นของใหม่เลย จะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ไม่เคยเอาเข้ามาตอน patch 1.0 นะครับ เอามาให้เล่น หยินหยางอันนี้ครับ แทบไม่ต้องการของอะไรเลยนะครับ ขอแค่คอลเลกชันนะครับ ต้นเกมครบ 4 อัน จะตีหยินมาชนหยางนะครับ ตี ให้ชนกันนะครับ ก็จะเกิดเป็นวงกลมของหยินหยางนะครับ จะเป็นการรวบมอนด้วย ถ้าเกิดด่านมอนเราก็จะรวบไวนะครับ จบไว เพราะมันรวบมอนอยู่ในจุดจุดเดียวเลยนะ วงใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราได้สีม่วงก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้หยินหยาง เพราะฉะนั้นหยินหยางนะครับ เลือกอะไรก็ได้นะครับ จะทำให้เราเก่งทุกอย่างเลย ยิ่งได้ Anima Ring สีม่วงเยอะเราก็ยิ่งตีแรงนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นโซโล่แล้วก็ trio เลยนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ จะเป็น element นะ หรือที่เรารู้จักกันว่าธาตุนั่นเอง ธาตุนะครับจะมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น น้ำแข็ง สายฟ้าแล้วก็พิษนะครับ น้ำแข็งนะครับ เลือกคอลเลคชันครบ 4 อย่าง จะเป็น Successive นะครับ ผมจะเอาเจ็ดเด่นๆ ที่เข้ามาเลยนะครับ ที่มันใช้ ในตอนครบ 4 อันนะครับ น้ำแข็งจะเป็น Successive สายฟ้าจะเป็น Thunder Blue Thunder Counter และพิษนะครับก็จะเป็นเจ็ดพิษนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับต้องเลือกคอลเลคชันเยอะมากๆเลยนะครับจนฝ่าจะถึง 12 เลย หรือบางอันนะครับ บางท่า 12 แล้วก็ยังตีไม่ค่อยแรงนะครับ จนฝ่าจะได้อนิมาลิงแบบฟูๆเลย เกิน 12นะครับ ประมาณ 18 จะเริ่มเก่งมากๆแล้ว ต่างจากหยินหยางนะครับ ที่ต้องการของน้อยนะ ถ้าเกิดได้ของก็จะตีแรงกว่าหยินหยางอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาพูดถึงการจบด่านไวนะครับ เพราะฉะนั้นหยินหยางนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะ แต่ว่าผมจะไม่เล่นธาตุให้ทุกคนดูนะ ผมจะหยิบ burn กับหยินหยางมาให้ดูนะครับ ไปดูกันเลยครับหยินหยางนะครับ จะเลือกธาตุอะไรก็ได้นะครับ เราไม่ได้เล่นธาตุอยู่แล้ว ไม่ได้เลือกคอลเลคชันธาตุอยู่แล้วนะครับ จะเลือกอะไรก็ได้
就让小五姐教你做人。就让小五姐教你做人。魂力已经全部恢复了。光芒。小五姐。魂力已经全部恢复了。小五姐，海神光芒。
敢骗你小五姐！敢骗你小五姐！敢骗你小五姐！海神光芒！敢骗你小五姐！
No! How could this be?
ไฟนะครับ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะ